สิไปขนข้าวเนาะพี่น้อง ขนข้าว ไปขนข้าวเนาะพี่น้อง นาสามไฮ่เกี่ยวเมื่อวานนี้ ฝนสิมาเด้ ทางก็อยากเปื้อนแน่เนาะ มีแต่น้ำ มีแต่น้ำเท่านี้พี่น้อง ฝนตก ฝนสิมาแล้วเนาะ มันครึ้มแล้วก็เลยฟ้าวขนเนาะพี่น้อง หลานเพิ่นมานะ <laughs> หลีกเด้อ ออกแล้วไหม ยังสิงอมาอยู่ นี่ฮะ ก็เกี่ยวออกทางนี้ หลีก หลีก บอกให้หลีก นี่มาแล่งลัดหน้ารถ
ออกรถ มาออกรถ เบิ่งละนั่งเบิ่ง
อย่าเด้อ ออกรถสิถอยหลอกถอยหลังน่ะ ตำได้ห่า พังแน่ ออกไป กางแหย่งก่อนเนาะ ปูแหย่งก่อน น้องเอ้ย สิลื่นก็สิลื่น เป็นนาสามไฮ่นี่เกี่ยวว่านี่แหละเนาะพี่น้อง โอ้ หน้าไฮ่นาก็มีน้ำ หลีก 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 อย่ามาเซาะ
เหยียบข้าวเปียกเด้อฮะ พูดไปอยู่ทางพูด
พี่ พี่
ในพูดไป เทินไป
จักเห็นยังเด้ จักแม่นมันอยากมาเห็นยังเด้
เอาไปไหนพูด
พูนอยู่แจ้พูนจับเด้อรถนะเด้อ ย่านพ้นมาก่อนพี่น้อง คืบมาคืบมาเลยพูน ไคแต่บ่ได้เกี่ยวหลายมื้อวานนี้ เกี่ยวสามไฮ่เนาะ
แล้วก็โค้งไปทางนั้นเลย
ถิ่มมาโลด ถิ่มมาโลด สิจัด เป็นคนจัด
เอา เอา
จับเด้อ จับโหลด โหลดไปหงายหลังได้สู <laughs> ตามฮอดคน
มาแล้วเขาหน้าให้นะ
เจ้ามัดเจ้าโจมาอยู่
เออ เอามา สองมัด สามมัด
เดี๋ยว จับถ่ายให้กันนะ ยื้อ อย่านี่ อย่าจับอันนั้น อย่าจับ เออ หยุด
มันหมุนเข้าอยู่
ออกมา
นี่ก็กลัว พอจะดีกลัวไปทางนู้นให้หมด
เอาไป
ย่ำพาหญิง
ลง ลง ลงเล็กๆ ลงไป
ไป ไป
ลงไป ไป ไป
แคมๆ พู้น
ลงมาซะก่อน ลงมาซะก่อน
ลงมา
คนแล้วเนาะพี่น้อง สามไฮ่ นานนานเด้อ แต่บ่ได้ขึ้นเนาะ ตรงนี้ เด็กน้อยก็ได้ หลานน่ะนะ หน้าสาวไฮ่ คนสิมาห้ามเลย พาเก็บเนาะ นั่นดูนางล้างพี่ มาอยู่ล้างนะเอ้ย
นี่แหละลาดทหาร
อย่าพา เออ จับเด้อ ถ้าต้นเด้อ หัวซักลงหาเด้อ เบิ่งแน่นาดคายก็คาย เสื้อก็บ่ใส่ โอ้ย <laughs> เด็กๆ คนเขา ใครแต่บ่ได้เกี่ยวหลายเนาะพี่น้อง ครึ้มฝนจากมาอีกเลย ข้าวเก็บ
ใช้อยู่ผู้อยู่ผู้ พันห้าแล้วผู้นั้น แล้วนั่นพันห้าเลยนะ
เอาเขา ยังแต่ต้นนี้ยังบ่ได้เก็บเนาะ เพราะเพิ่นเกี่ยวออกทางโหลด นอน พี่น้องแก่เมือเถียง เขาเลยนี่ ท่านได้สู้ ทางก็เปื้อนโล่งขนาดเลย ขี้ตม ถ้าใส่ลายนี่พอดีนัก เม็ดข้าวพี่น้อง คันเดี๋ยวมันแห้งแน่ เพราะว่าตอนเช้ามันแดดเนาะ ก้มเด้อหัวน่ะน้อง น้ำกอหัวได้หาเสื้อผัดบ่ใส่คายได้หาจิ้ว โอ้ย <laughs> ก้มเด้อท่าเติ้นหัวน่ะเด้อจับรถดีๆเด้อ เติ้นปิดมาดูทรงผมใหม่สบายดีพี่น้องแน่
สวัสดีพี่น้อง
จับรถ <laughs> เอ้าว่าจิวเด้
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยโทรศัพท์สั่นไหมขี่รถมา ได้บ่เต็มรถซะเนาะ จัดหดบ่ได้เป็นระเบียบซ้ำผ้าเอาแฮงมันคืบมาคืบมาเลย เออทางพี่น้องไม่ผู้ได้ถือหัวเพิ่นน่ะเจ็บบ่ มาเบิ่งดูไอ้เบิ่งดู ด้วยบอกเลย มันบ่แนมเบิ่ง ก้มเด้อไม้น่ะเด้อ ใช้แล้วมันบ่ถังหัวฮะ ไม้ก็ก้มเลยแล้วแนมเบิ่งกว่าทางหน้าแนมเบิ่งทาง คันคายเด้อค่ะเอ้ยเสือก็บ่ใส่ฮะ เอาเขาไว้ในเจใส่พอบาดง แล้วคือบอกแก่เปออกวะ รถจักรเอาไปเอารถออกก็เด้อ จอดให้เฮาเอารถออกหน่อยเด้อ ลงบ่ได้ทางนี้มันบ่มีแนวเหยี่ยม แม่เพิ่นอีกตาพะแยง แม่พี่น้องที่ถอยเข้ามาในตารางไว้อยู่ตาราง ย่านพ้นห้ามมาไว้อยู่ตารางเอา นั่นนะเอ๊ะเอ๊ะถุงเงิน จักหน่อยรัวสียำมาพี่ บ่ยอมลงอีกได้เด็กๆเดี๋ยวก็ได้ โอ้ยเจ็บขนาดเลย
ลูกเออมันนั่งอยู่แหละ
แล้วใหม่สิก่อหัวเพิ่น <laughs> บ่ได้แนมเบิ่งนั่งอยู่ในรถบักสูงๆน่ะกะ
แม่ที่ทำหัว ทางหัวทางทำไมลงมาแม่
ก้มลงเด้อก้มลงเด้อ
ยามหน้าผมมีแต่ขี้ตุ่ม ยามเกี่ยวข่าวเพราะว่าโป๊กพ้นจนสิตาย
<laughs>
ลงมามานี่ ลงก่อน
ลงมาได้แม่จะเถอะหัวพุ่งมืดแล้วนี่
ลง เร็วๆฝนสิมาแล้วนี่
โอ้ยปีนปีน ไปลง โอ้ยโตน่ะนะ
รถเหยียบ
ไป ออกมา ออกมาพี่ เสเตี้ยออกไปเตี้ยรถนั่น เตี้ยรถสิตาม เตี้ยเตี้ย มากันเลยโซ่เท เขาไว้นี่เนาะพี่น้อง พ่อ พ่อ วิทย์เลยแล้ว ตีนรถนี่อยากอ่อนได้ปะดง นี่ข้างนี่ เออแม่มันเห็ดเด้อฮะเด้อ
อย่าไปใกล้เด้อนะ
แม่มันอยู่พี่
เอาไปยังนะฮันนะเฮ้ย
แม่มันอยู่พี่ เบิ่งมาหน่อยมาได้ลูก เบิ่งมันมื่นตาแล้วลูกอีเตี่ยนะ
ท่านมือตา
แต่ในมื่นตาอยู่เนาะ ตัวงามอลีตัวใหญ่อลีตัวนะ <laughs> เห็ดอุลุยคือแม่อยู่เตี้ยเข้าไปหาลูกไปออกมาอย่าเห็ดอย่าบายมัน มันได้ลูกมันอารมณ์เสียได้มัน ไปไปขึ้นไป พี่น้องพี่น้องข่าวก็เอาไว้ค่ารถนี่แหละเพราะว่ายังไม่ได้ปูอีกยังสั่เอาไว้ค่ารถ ยังไม่ได้เอาผ้าแหงมาปู
แล้วหัวอะไรนะจิ๋ว
ไปคืนเทิงไปไป
เห็นยังกับโอ้นั่นแหละ
แล้วหาใหญ่งัวแท่นั้นเลย
นั่นสิ
ห่อนขนาดนั้น
เขาให้น้องกับหมัดก็ตุ่มโต
เหยียบขี้
คนมาได้โหลดหนึ่งแต่บ่เต็มเนาะ คนแรกแล้วเนาะพี่น้อง ได้แต่โหลดเดียวหนึ่งเนาะ โหลดเดียวก็หอบเต็มซ้ำ แม่เพิ่นนิบแหยงเนาะพี่น้อง
ตาบ
คลิปนี้ตาบแหยงเนาะแหยงมันขาด คลิปนี้นี่กสิขอฝากไว้สำนี้เนาะพี่น้องพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย